กิจกรรมในช่วงโควิดที่เราหยุดไปนะคะ กิจกรรมที่ 2 ของวันที่ 17 เมษายน 2564 วันนี้หัวข้อคือรู้จักและเข้าใจชื่อนะคะ ผู้ปกครองหลายท่านที่เคยผ่านการฝึกแล้วช่วยเพิ่มเติมได้ให้กับเพื่อนๆนะคะ สิ่งที่เราจะทำความเข้าใจให้น้องๆได้รู้จัก อันที่ 1เขาเรียกว่าหัวข้อ อันที่ 2 คือข้อมูล อันที่ 3 คือลำดับ เพราะฉะนั้นลำดับการฝึกอันที่ 1 เราต้องอธิบายให้เด็กเข้าใจก่อนว่าองค์ประกอบชื่อจะแบ่งไปด้วย 3 อย่าง ค่ะ องค์ประกอบชื่อเราให้เป็นคำว่าหัวข้อนะคะ ซึ่งประกอบไปด้วยคำนำหน้าชื่อ ชื่อแล้วก็นามสกุล และเมื่อเด็กบอกข้อมูลของตัวเอง เราเรียกมันว่าข้อมูล เช่นป้าโฉมยงค์ก็จะมีข้อมูลลำดับที่ 1 ว่านาง ข้อมูลลำดับที่ 2 คือโฉมยงค์ ข้อมูลลำดับที่ 3 คือบุตรราช นั่นเราเลยใส่ลำดับเข้าไปว่านางคือ 1 โฉมยงค์คือ 2 บุตรราชคือ 3 ถ้าหัวข้อก็คือหัวข้อ 1 คำนำหน้าชื่อ หัวข้อ 2 คือชื่อ หัวข้อ 3 คือนามสกุล นั่นทำความเข้าใจตรงนี้เสร็จแล้วก็มาตอบคำถามกับเด็กๆ เช่นถามว่าหัวข้อที่ 2 ของตัวเองคืออะไร หรือข้อมูลที่ 3 ของตัวเองคืออะไร ก็คือตั้งคำถามไปมาระหว่างคำว่าหัวข้อกับข้อมูล เด็กต้องตั้งใจฟังว่าเราถามข้อมูลหรือถามหัวข้อ เด็กจะจัดลำดับความคิด และเด็กต้องมีหน่วยความจำว่าของตัวเองคืออะไร เพราะฉะนั้นเขาต้องแยกแยะได้ระหว่างหัวข้อข้อมูลและลำดับทั้งของตนเอง เสร็จแล้วก็ไปเพิ่มบุคคลอื่นในบ้าน เช่นของพ่อของแม่ว่าเป็นยังไงนะคะ ปัญหาที่พบถ้าเราฝึกไปแล้วหนึ่งถ้าเด็กไม่เข้าใจ ก็อธิบายช้าๆ ซ้ำๆ ค่อยๆเล่นต่อเนื่องในทุกๆวัน ก็จะดูผลของการพัฒนาว่าเขาสามารถพัฒนาได้ช้าหรือเร็ว ได้ยากหรือง่าย พ่อแม่จะได้รู้จักลูกตัวเองมากขึ้นนะคะ ขอบคุณค่ะ กับกิจกรรมรู้จักและเข้าใจชื่อตนเอง